สนับสนุนโดย น้ำหอมมาดามฟิน
และราศีไหนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการใช้เงิน
คนแรกเลยก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับเป็นราศีที่โบราณเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะคือ
อ๋อ
จะมีเรื่องเสียเงินเสียทองเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันคือใครที่เกิดราศีเมษแล้ววางแผนเรื่องการลงทุนไว้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร
อ่า อ๋อ
จริงๆดาวเสียเงินเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปลายปี นี่แล้วนะปลายปี 63เนี่ยแล้ว
คือปีนี้แล้ว อ่า
คือแบบบิ๊กล็อตเลยบางคนอาจจะไปซื้อของชิ้นใหญ่ๆซื้อของแพงๆหรือบางคนอาจจะไปลงทุนหรือทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้าเป็นแบบนั้นไม่น่ากลัวแต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยเนี่ย
อ่า
อันนี้ต้องระวังเพราะว่าพอดวงตามดวงเนี่ยมันจะมีเรื่อง
มันต้องควักใช่ไหม
เสีย
เสียเงินแบบที่
เอางี้เราก็ชิงลงทุนก่อน
อืม
ก็นี่ไง
ดีกว่าไหมคะ
ก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าหรือทำบุญครับคือจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยปกติก็จะ
เอ อ
ทำบุญกันวันเกิดปีใหม่เลยนะแต่ว่าถ้าคุณรู้แบบนี้คุณก็วางแผนเลย12
ค่ะ
เดือนเดือนนี้จะไปทำที่นี่เดือนนี้จะไปทำที่นี่
อ่า
คือไม่ได้วางแผนเที่ยวเนี่ยวางแผนทำบุญไปด้วยเนี่ย
ค่ะค่ะ
เออดี
มันจะได้มีเรื่อง
เหมือนเรื่องเสีย
เสียเงินแบบที่เป็นประโยชน์ไป
ค่ะ
เออดี
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปเสียเรื่องอื่น
เอออันนี้แก้เคล็ด
แต่อีกคนนึงอันนี้ก็เสียหนักเหมือนกัน
เฮ้ยยังไงอะ
ก็คือผู้ที่เกิดราศีตุลนั่นเอง
แม่
จะดีเหรอคะ
แล้วถ้าลัคนาล่ะ
ลัคนาก็หนักคุณลัคนาตุลเหรอ
ไอ้ ลัคนาตุล
อ้าวนั่งกันอยู่นี่ทั้งหมดอย่างตุลก็ทำเหมือนกันไหมกับเมษไหมก็คือวางแผนการแบบทำบุญอะไร
อ้าว
คือมันจะต่างกันนิดหนึ่งคือตุลเนี่ยมันเป็นการเสียตังค์เรื่องครอบครัวเยอะ
ลงทุน เนาะ ครอบครัว
เรื่องครอบครัวเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอะไรแบบนี้
อ่ะแล้วถ้าซื้อบ้านไปแล้วอ่ะ
ซื้อบ้านไปเลยไหม
คุณต้องรู้ว่าซื้อเดือนไหน
ยังไงอะไรอะยังไง
หมายถึงต้องภายในเดือนไหนคะ
ไม่แต่ไม่ซื้อไปแล้วไม่ก็แต่งบ้าน
ถ้าซื้อไปแล้วแต่งบ้าน
นับตั้งแต่เดือนไหน
นี่
แต่งไปแล้ว
คะ
จ
เนี่ยโควิดช่วงนี้แต่งไป
กำลังจะแต่ง
ัดหนัก
หลายเลย
กำลังจะแต่ง
อันนี้คนนี้กำลังจะแต่งได้เนี่ยได้
ได้ละรอดละ
แล้วคือถ้าแต่งไปแล้วปีนี้
แต่ปีนี้ราศีตุลก็เป็นราศีที่อยากให้แต่งบ้านใหม่
แต่งบ้านอีกโอเค
เพราะว่ามันเป็นราศีที่มันมีความวุ่นวายเข้ามาในบ้าน
โอ้ยเหรอ
อืม
ทีนี้พอมันวุ่นวายปุ๊บอะ มันมีวุ่นวายด้วยเราเป็นคนเลือกเอง
เฮ้ย
ค่ะ
ก็คือเอาเราแต่งบ้านทำอะไรด้วยนี่ใหม่
เออเอออ๋อเข้าใจ
จัด มันก็เป็นการความวุ่นวาย
อ๋อแบบที่เราสร้างเอง
ก็คือ ให้หาทำว่างั้นเถอะ
หาทำอันนี้ควรจะหาทำใช่
หมายถึง ให้เริ่มตั้งแต่ได้ตั้งแต่ต้นปีไหมคะหรือต้องรอมีนาเหมือนอันเมื่อกี้
เออ
คือถ้าเงินพร้อมลุยเลย
โอ้ยตายแล้วเพิ่งแต่งเสร็จไปเลยอะเอาไงอะ
คือจริงๆอยากให้เริ่ม
เอาอีกเอาอีก
รื้ออีกแล้วเหรอ เปลี่ยนม่านแล้วกันอะ
เปลี่ยนผ้าม่านอะไรอย่างนี้
รื้อต้นไม้
ย้ายต้นไม้ย้ายต้นไม้ย้ายต้นไม้
เดี๋ยวก็แม่คอยดูพอดวงมันจะมีเรื่องวุ่นวายในบ้านเดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้ทำเองเดี๋ยวค่อยดูอันนี้ไม่เป็นดวงอันนี้เป็นดวงแต่ว่า
เหรอ
อย่างที่บอกคือถ้าเราเสียเงินกับเรื่องเหล่านี้ไป
อืมอืม
ก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
โอเค
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวราศีตุลเนี่ยในเรื่องอื่นๆเขาก็ยังมีข่าวดีนะ
เรื่องเงินน่ะเรื่องเงินทำไงเรื่องเงิน
แล้วมันจะเข้าบ้างไหม
คือ มีเงินมาให้เสีย
อืม อ๋อมีอ๋อ
ไม่
มีเงินมาให้เสียโอเค
คือมีเงินเข้า มาให้สิเออวะก็ยังดี
ซับรั่วซับรั่ว
อ๋อ
นะครับ แต่ว่ามันมีเคล็ดในเรื่องของการเสริมดวงนะ
ยังไงคะ
คือในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม
คือหลายคนเนี่ยได้ยินกันมานานแล้วแต่อาจจะใช้ผิดใช้ถูกนะ
อืม
คือคนที่หามาได้เยอะ แล้วหมดไปเยอะเนี่ยมันมีวัตถุมงคลในแบบ เครื่องรางในแบบจีนนะ
อ่า
ก็คือปีเสียที่เป็นปีเสียแบบเหยียบ
อ๋อ
อืม
เงินเหยียบทองแบบนี้
เข้าแล้วไม่ออก
เหมือนเข้าแล้วไม่ออก
คือความหมายคือโชคเข้ามาแล้วก็จะไม่รั่วออกไป
ค่ะค่ะ
อืม
หรือว่าปีเสียที่มีลักษณะของ ความเป็นมงคลก็คือแบบเหมือนเหยียบเงินเหยียบทองอยู่เลยแบบนี้
อ๋อ
อืม
นะครับแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยพื้นที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหากินของเรานะใครที่ชมอยู่คุณอาจจะมีโต๊ะทำงานอาจจะอยู่ในร้านของเรา
อ่า
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะฮะ
ก็ควรจะมีสัญลักษณ์หรือว่ามีรูปหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับปีเสียเนี่ยเอามาตั้งไว้หลักสำคัญคือคุณจะได้รับพลังตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการ
เห็นเนาะ
นึกถึงเขา
ได้แบบเห็นขึ้นมาคือ
เห็น เออ
อืม
ก็จะเหมือนกับช่วยกันสองทางคือก็จะได้มีทั้งโชคที่ดีเข้ามาแล้วตัวเราก็จะได้รับโชคนั้นเข้าไปด้วย
เข้าใจ เข้าใจก็ต้องเห็นนะ
เรื่องเงินอาจจะบ้งนิดนึงนะเอาเรื่องงานบ้างด้วยกันนะคะราศีไหนบ้างที่เรื่องงานเนี้ยนางจะแบบปังปุริเย่วัตนาเบะไอโกะเลย
โอ้โห
ยาวไปอีกอ่ะ สับนางอ่ะ
ผมจะพูดตามก็คงไม่เหมาะ
หมอลองดูดิ
คือ
ลอง
เมื่อกี้
หมอ
ไหมคะ
ลองดูสิ
ลองดิ
ดวงเรื่องงานจะปังปุริเย่วัตนาเบะไอโกะ
เย่
เอ๊ะได้
เอ้ยเดี๋ยวขอดูยอด Facebook ก่อนว่าคนลดลงหรือเปล่า
ลดความน่าเชื่อถือไปเยอะเลย
ราศีที่ดวงเรื่องงานจะปังมากนะครับในปี 2564 นี้นะครับ
อ่า
คนแรกก็คือผู้ที่เกิดในราศี ผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ
ฉันเองฉันเอง
นี
อ๋อเธอเหรอ
โอ้ย่ไปแล้วหนึ่งคน
เออลัคนาเราอะอะไรอะเธอรู้หรือเปล่า
ไม่ทราบ
ราศีเมถุนเนี่ย
<laughs> ก็อะไร
พยายามจะหาเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต <laughs> เมถุนเนี่ยที่บอกว่าปังมากเพราะว่า จัดหนักมาแล้ว
อ๋อ
อืม
คือพระเสาร์เข้าชีวิตเหนื่อยไปแล้วก็มีลูกไปแล้ว
อ๋อ
อืม
นะครับตอนนี้ดาวเสาร์ออกไปแล้วพระราหูออกไปแล้ว
อืมอืม
อืม
ชีวิตเนี่ยโล่งขึ้นแล้วก็พอช่วงสักมีนาเมษาไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ดวงจะยิ่งดีมาก
อ๋อ
เหมือนกับมีตัวช่วยเข้ามามีชื่อเสียงมีความก้าวหน้า
ค่ะ
มีโอกาสเรื่องงานใหม่ๆเข้ามามีการขยับขยายครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ท้องได้64นี้
อ่า
เตรียมได้เลยสายฟ้าพายุแล้วอะไรเฮอริเคนทอร์นาโดหรือไง
เอ้
เขาไม่มีแพร่งพรายเลย
ย
<laughs> ไม่ใช่แต่พูดถึงว่าเอาตามดวงคือก็ต้องดูความพร้อมด้วยนะ
อ่ะ
ไม่แล้วอย่างนี้ควรเริ่ม process เมื่อไหร่
ลงเสาเอกได้เลย
ลงสอบเองได้เลย
ลงเสาเอกได้เลย
ถ้าคุณจะลงเสาเอกอ่ะ เพราะว่าดวง
ก็ต้องรีบหน่อยเดี๋ยวไม่ทันนะ
อ้าว เพราะว่าใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ทันวัวทองด้วย
เอ อคุณต้องนับไป9
ไม่ทันวัวคือ
เดือนนะ
นะไป9 เดือน
อืม
แล้วฉลูเนี่ยอาจจะอย่างชมเนี่ยเขาปีไก่ไง
อืม
ฉลูกับระกาเนี่ยเป็นปีที่สมพงษ์กันมาก
อ๋อ
เออ
มันมี3ปีฉลูระกามาเสงแล้วก็มาโลง
ค่ะ
อืมอืม
ก็คือลูกมาก็จะส่งเสริมกัน
คือถ้าไม่ทันฉลูเนี่ยก็ต้องไปรอมาโลง
เมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ไกลเลยอ่ะ
ก็อีก 2-3 ปี
โอ้ยมดลูกจะไม่รอสิ
งั้นจริงๆนะเธอต้องกลับบ้านไปตอนนี้เลยอ่ะเพราะเดี๋ยวไม่ทัน
อืม เฮ้ยยังพอมีเวลา
9 เดือนนะเธอ
ลงเสาเอกต้องรีบลงเสาเอก
โอ
อย่ามัว้แต่บวงสรวง
เออบวงสรวง
แน่นอนในช่วงต้นปีมันเหมือนเพิ่งพักฟื้น
ค่ะ
อืม
แต่พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเป็นราศีที่งาน อย่าเรียกก้าวหน้าเลยก้าวกระโดด
อ๋อ
เป็นดาวพฤหัสเข้าภพสุภะเนี่ยตีโกนกับตัวราศีเมถุนเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะครับการเริ่มต้นธุรกิจใหม่งานใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่หรือแม้กระทั่ง
อ่า อ่า ค่ะ
การเริ่มต้นครอบครัวที่ดี
อ่า
ถ้ามันจะดีอีกยาวไหมอาจารย์
จริงๆ ไอ้ดีอีกยาวเนี่ยคำตอบคือพระเสาร์พระราหูเนี่ยอีกนานก็จะกลับมาใหม่
อ๋อ
อ๋อได้อีกเรื่อยๆเลยล่ะ
คือ
อีกกี่ปีอีกกี่ปี
โอ้โหอันนี้หลักสิบเลยนะ
จริงเหรอ
โอ
คือการที่พระเสาร์พระราหูจะเข้าดวงเนี่ย
้
นางเคลียร์ทางให้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้นี่คือแบบ ลุยได้เลย
อืม
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า จะมีข่าวดีหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอันนี้นี่คือคนแรกนะ
ค่ะ
ยังมีอีกนะฮะคนงานปังนะครับคนนี้บอกที่บอกดวงดีมาก
เออเออ
เออนี่คนนี้เงินก็ดีด้วยนะเนี่ย
เออเงิน
งานกลับ
เงินและ
งาน
มาดี
งาน
นะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดราศีกุมนะฮะ
เออ
ฉันมีเพื่อนคนไหนเกิดราศีนี้บ้างเนี่ยต้องไปตีสนิทหน่อยละ
ราศีกุมนะฮะเป็นราศีที่มีโอกาสคือเรื่องงานปังเนี่ยเพราะว่าการมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับคือใครอยากจะเปิดร้านอยากจะทำธุรกิจนะครับคุณเป็นราศีที่มีโอกาสมีข่าวดีมีความสำเร็จเข้ามานั้นเนี่ย
อืม
อืม
บางคนอาจจะกลัวๆนะคือบางคนไม่เคยนะอาจจะแบบทำงานออฟฟิศหรือว่าเป็นลูกจ้างเขามานานอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามานะครับย้ำว่าดวงคุณจะดีก็คือขอสักมีนาเมษาไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
ยังไม่ใช่มกรานะครับแต่ว่ามกรากุมภามีนาเนี่ยเตรียมตัวศึกษาหาข้อมูลหาความรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ อืม
และคุณเป็นราศีที่มีโอกาสจะเริ่มต้นใครที่อยู่ในวัยเรียนก็จะเรียนจบ
อ่า
ใครที่จบมาแล้วหางานทำคุณจะได้งานใหม่
โอเค
คือเหมือนกับชีวิตมีความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง
อืมอืม
อ
นะครับ
ืม
อ่ะ แต่ปังสุดๆอ่ะ
ถ้าปังสุดๆในเรื่องงานนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกรจริงๆเนี่ยมังกรกับกุมเนี่ยใกล้ๆกันแต่ว่ามังกรเนี่ย
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
คือที่บอกว่าดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆดาวเสาร์เข้าเขานะ
อืม
เป็นราศีที่พระเสาร์เข้า
อืมอืม
อืม
เหนื่อยมาก
อืม
แต่บังเอิญราศีมังกรเนี่ยดาวเสาร์นั้นเป็นดาวประจำตัว
ค่ะ
คือมันเป็นดาวประจำราศีอยู่แล้ว
ค่ะ
พอเข้ามาปุ๊บมันก็เหมือนกับ ไม่ได้น่ากลัวอะไร
ฮะ
เหมือนเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
อืม
ที่บอกว่าปังเพราะว่าถ้าอยากจะทำอะไรที่มัน ใหญ่ๆโตๆ
อืม
คือโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่
อืม
ถ้าคุณไม่กลัวเหนื่อยนะ
อืม
64เนี่ยลุยได้เลย
อ่า
คือเหนื่อยมากแน่นอน
แต่ก็ปังอ่ะ
มันแต่ก็ปังมันมาด้วยความหยาดเหงื่อ แต่มีความสำเร็จเข้ามาใครที่ตกงานมันจะมีโอกาสแล้วก็มีในเรื่องงานมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนครับ
อ่า อ่า
อื ม
แล้วราศีไหนที่เขาจะแบบต้องระมัดระวังเรื่องงานหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะความมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
คือเตือนแล้วกันนะเอาเป็นเรื่องเตือนก่อนก็คือราศีกรกฎนะครับเป็นราศีที่ระวังเพราะว่าอาจจะถูกโกง
อ่า เออ
คดีความการฟ้องร้อง
เออ ค่ะ
มีอุปสรรค
อืม
ในการทำงานหรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงาน
อืม
เพราะว่าในปี64เนี่ยกรกฎชีวิตเขาจริงๆไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีเหมือนกันแต่ว่ามันผันผวน
ค่ะ
คือเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวไม่ดีบ้างมันสลับไปสลับมาดังนั้นเนี่ยก็ต้องเตือนหน่อยว่างานในปีใหม่เนี่ยค่อนข้างจะผันผวนมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ทำแล้วให้มันชัวร์ๆแน่ๆจะเซ็นสัญญาอะไรก็ดู
อืม
อะไรรายละเอียดให้มันรอบคอบหน่อย
ค่ะ
จะได้ไม่มีปัญหาตามมานะครับ
อ่า
ส่วนอีกคนนึงมีคนนึงที่เตือนนะ
อ่าอ่า
เรื่องงานไม่ดีเนี่ยก็คือราศีเมษ
เอาเมธเขาก็โดนอีกแล้วอ่ะ
เอางานทั้งงานทั้งเงิน
เออ
คือเมษเป็นราศีที่มีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูงสุดในปีนี้
อ๋อแต่
แต่นี่ไอ้คำว่าไม่ดีมันไม่ได้แปลว่าแบบ เฮ้ยจะแย่หรือตกต่ำอะไรเงี้ยนะแต่เหมือนกับว่าพอเปลี่ยนปุ๊บมันก็คนเราแหละพอเริ่มงานใหม่
เออเออ
มันก็คงต้องปรับตัว
เออเออ
เจออุปสรรคบ้าง
เข้าใจ
เจออุปสรรคสภาพแวดล้อมในการทำงานเปลี่ยนไป
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ถ้าบางคนบอกอาจารย์เป็นเจ้าของธุรกิจมันจะไปเปลี่ยนอะไรนะคุณอาจจะเปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนนโยบาย
ค่ะ เออ
หรือว่าทาสีออฟฟิศใหม่
อ่า
เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่
ค่ะค่ะ
อะไรแบบนี้อันนี้ก็ถือว่าหรือบางคนอาจจะว่าไอ้ตัวนี้เคยขายได้น้อยเหลือเกิน
อืมอืมอืม
อยากจะหาลูกค้าหาอะไรใหม่ๆเข้ามามากขึ้นเนี่ยก็จัดการในเรื่องของสภาพแวดล้อมใหม่ซะ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับเราในปี64นี้
อ่า
ใช้อะไรเสริมอาจารย์
นะครับสิ่งที่แนะนำนะครับในเรื่องของการทำงานเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเราดูนะอย่างคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องของสัญลักษณ์ที่เป็นเรือสำเภา
อืมอืม ค่ะ
นะครับเราจะเห็นเลยตามออฟฟิศตามที่ไหนเนี่ย
อ๋อต้องมีเรือเออ
มีเรือมาวางไว้
อ่าอ่าอ่า
นะครับ คือความหมายของเรือสำเภาเนี่ยมันเป็นความหมายถึงเรื่องของโชคเรื่องของการทำงาน
ค่ะค่ะ
โอกาสในเรื่องของลูกค้าใหม่ๆใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็ควรจะมี
อ๋อ
สัญลักษณ์หรือรูปภาพ
อืมอืมอืม
นะครับ ที่เป็นรูปเรือสำเภา ไม่ใช่เรือรบนะเรือสำเภาแบบเรือสำเภาจีนอะไรเงี้ยนะครับนำมาตั้งไว้โต๊ะทำงานหรือใกล้ประตูทางเข้านะครับหรือว่าฝ่ายขายหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นการเสริมโชคในเรื่องของหน้าที่การงานได้ดี
อืม จีนน่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ไปหาเรือ
มาเรื่องสำคัญค่ะอันนี้
ทำไมเรื่องนี้คุณแอปดูกระตือรือร้นขึ้นมาคนเดียวฮะ
โอ้โหแกแอมเลยอ่ะ
นะฮะ
ไม่เพราะว่าจะต้องถามเผื่อพี่แม่ค่ะ
พูดไปเลย แหมแหมแหม ถามเรื่องตัวเองก็ถาม่ไปเถอะ
ไม่ใช ก็แบบสาวโสดอย่างเราดูสิงานเงินก็ไม่ติดอันดับ top three กับเขา
เผื่อว่าจะได้เรื่องความรัก
มันก็ต้องเอาสักเรื่องหนึ่งไหม
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เรื่องความรักนะ
ฮะ
คือมีราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามา
เออ
คือต้องบอกว่าข่าวดีคือมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ
คนแรกเลยครับที่ดวงดีในเรื่องของความรักครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่
โอ๊ย
มีแต่ต้องอายุน้อยกว่า
ว้ายเหรอ
กินเด็กเป็นอมตะนะแม่
บางคนเจอเรื่องมือที่3บางคนเจอปัญหาความสัมพันธ์
ค่ะ
บางคนเจอเรื่องผิดหวังเสียใจ
อืม
นะครับมันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ เลขที่สำคัญมากเป็นเลขประจำราศีของคุณเลย
อืม
ก็คือเลข